สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มา ฮอดท่าเรือเด้อพี่น้องเด้อมา เฮ็ดเฮือนซอยบ่าวแฟน มื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ยก็ก็น่าก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยว่า เฮ็ดฮอดขั้นใดขั้นใดเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้อง
เห็นคน
นี่ก็เป็นเฮือนของบ่าวแฟนเด้อพี่น้องเด้อกำลัง กำลังมุงข่าวเด้อพี่น้องยังบ่ทันมุง
อยาก
กำลังวางข่าวเนาะลุงเนาะ
เออ
วางข่าวแล้วแล้วสิใส่พัดลมเด้อพี่น้องเด้อ
วางข้าววางอันนั้นแหละข้าวตัดข้าวตัดขี้งอกขี้งัว
แม่น
กำลังที่เริ่มเฮ็ด
<laughs> บรรยากาศก็ดีพี่น้องก็ลมบ่หนาวปานใด อันนี้ก็เป็น เรือนหลังใหม่ของเพิ่น เนาะพี่น้องไม้ก็เพิ่นสิได้กบเด้อพี่น้องไม้แป้น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้มุงก่อนหรือสิปูแป้นสิปูแป้นหรือสิมุงก่อนลุง
โอ้ วันนี้นะ
แม่นละ
โอ้ยยังกำลังกำลังที่ใส่ไม้ใส่ตอกคนแรกปูแป๊ด
อ๋อ
ตัดข้าวแล้วก็มุงกระเบื้อง
อ๋อมุงก่อนเนาะมุงก่อนจะปูแป้นเนาะ
เออ
อ๋อ
โอ้ยยามันคือ
โอ้ระวังเด้อระวังเด้อ <laughs> นี่พี่น้องเพื่อนเพิ่นก็
คือเล็กสีน้อยมาให้แล้วผลแค่เลื่อยให้นี่
รุ่นกลางเด้อบ่าวแพนเด้อ
เล็กสีน้อยเล็กสีน้อย ตัวได้ตัวใหญ่อะตัวน้อย
ตัวกลางบ่ลุง
น้อย
ตัวน้อยบ่
น้อยตัวกลาง
เออตัวกลางตัวกลางกับตัวน้อยมาเลย แม่นบ่ผักบ่แพนนี่ลุง
ฮะ
บ่แพนปลูกบ่ผักนี่
เออเออเออแม่นหมดนี่แหละนี่
อ๋อ นี่ <laughs> แม่นเด้อ
แม่นหมดนี่แหละผู้โอนมาพักรอกที่ไปแม่นหมด
หอมบัวเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ขยันได้อบ่แพนเด้อพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่า ผักเพิ่นปลูกพี่น้องปลูก อันนี้ก็เป็นสลัดเด้อพี่น้องเด้อ สลัดหนึ่งสองสามสี่ห้านานโอ้เก่งๆบ่แพนเด้อพี่น้อง ดินแถวนี้คือสิปลูกงามเนาะพี่น้องเนาะบ่คือดินบ้าน บ่คือดินบ้าน กับหนึ่งมากกะ เอาใจใส่อันนี้ก็เป็นหอมป้อมเด้อพี่น้อง มันหดผักหดหญ้าหดตลอดพี่น้อง โอ้หอมป้อมเด้อพี่น้อง กับผักขมสลับกัน โอ้สองหนาน โอ้บ่แพนเราปลูกผักหลายนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นผักซีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สลัดคือกันแต่มันออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ก็สิเป็นต้นสาลีพี่น้อง สาลีของบ่แพนเด้ โอ้เก่งๆบ่ ยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นสวนกล้วยเด้อพี่น้อง กล้วยบ่แพนโอ้ เก่งๆพี่น้อง อืมผักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นผักผักขมบ่ กาน้าก็ลืมซื้อแล้วผักสนิทนี่พี่น้อง ไปแกงไปอ่อมผักนี่พี่น้อง แซ่บไปกาน้าก็มักไง มื้อนี้ก่อนสิลงมือกาน้าก็สิรีวิวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่าวแพนเราได้ปลูกโอ้หลายพี่น้อง ดุมันเด้อบ่าวแพนพี่น้อง โอ้สวยกันก้อยกันสุกคาเกลือพี่น้อง <laughs> ตัดลงมาได้แล้วเนาะ พี่น้อง ก็เอาไฟ ที่มางิ้วเนี่ยพี่น้องที่เขานอนฝ่ายเขาไปยัด ยัดหมอนยัดเครือเสือแล้วพาเสือพาหยังพี่น้อง ต้นงิ้ว อืม มาคุงเขาบอกต้องไปซื้อเลยพี่น้องของบ่าวแพน เพิ่นน่ะ ปลูกให้แล้วพี่น้อง <laughs> มากุ้งพี่น้องเลย เป็นเครือมันต้นแต่มันสับปะหลังนะพี่น้อง มากุ้งพี่น้อง มีแต่หน่วยพอดีตำเลยนี่ กุ้งพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นไก่งวงเด้อพี่น้อง นี่ก็เลี้ยงไก่งวงแล้วก็หมูนะ ไก่เป็ดไก่นะพี่น้องเอ้ย เป็นต้นไม้ มะคุงพี่น้อง โอ้จะสุดแล้วเลย อุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้อง บ่าวแพนมันก็ไปซื้อ
สบายดีพี่น้องไปซื้อ ไปซื้อเล็กซี่แล้วก็พวกเอ็มร้อยมาสู้ ลุงกินก่อน
<laughs>
เติมพลัง
เติมพลังเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปกันเลยพี่น้องเด้อ
เป็นเฮือนหลังแรกของบ่าวแพนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เป็นกระสอยเรือเพิ่นอยู่บ่าวแพนกันพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แล้วก็ตอกใหม่เนาะ เสานี่ไม้แดงไปเลยเนาะ
อืม
เออ
ไม้แดงไม้แดงไม้มันแง้ว
โอ้ไม้มะแงว
คือมันขาวๆนี่ไม้มันแง้ว
นี่ไม้ไม้มะแงวเนาะ อันนี้ไม้แปรรูปเนาะเนาะซื้อมาแต่ห้างเด้อเนาะ
เออ
อืมอันนี้ไม้ย่างเนาะ
ไม้นั่น ห้าคูณสิบ
แม่นเลยห้าคูณสิบเด้อพี่น้อง
หลังโตก็ถึงหลังโตก็บ่ถึงนะ
โอ้สียัวนี่ใส่นี่เลยเนาะห้าคูณสิบกันเนาะ
อ่า นี่ห้าคูณสิบตัวนี้
บ่แม่นไม่
ว่าหน้าสิบสอง
บ่แม่น อิหยังก็ข่าวนี่
ข้าว ข้าวห้าคูณสิบ
หาคนสิบเนาะ <laughs> เออ
สีนัวหน้าสิบสอง
หน้าสิบสอง
ตัวสีนัว
สียัวใหญ่กว่าเนาะ
เออสีนัวใหญ่กว่า
เสาก็คือสิทนอยู่พี่น้องเอ้ย ขอมันจะรุ่นใหญ่ๆ
เออ เสารุ่นง่ายๆเสาห้อง อันนั้นอะไรเอาไม้ทิ้ง
<laughs> แม่นเลย
บ่แม่นไม้แปรรูปเอาไม้เป็นต้นมาเฮ็ด
ไม้เป็นต้นเนาะ
ไม้เป็นต้นมาเฮ็ด
เสาพี่น้อง
เออ
สิบสองเสาเนาะลุงเนาะ
เออ
สิบสองเสาเลยพี่น้อง
สิบสอง
อันนี้ก็อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ กระเบื้องจำนวนจักแผ่นนี่ลุงนี่
กระเบื้องมุ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ ร้อยห้าสิบแผ่นเด้อพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็เป็นอันน่ะของ วางวายของบ่าวแพนได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลงให้ สุสาน ศาลพระภูมิ ใบเจียเพิ่นเนาะพี่น้อง
วันนี้อันนั้นมันโค้งมันสาม สามชั่วมันขืนที่ได้ใส่สี่ชั่วเลย
เออ
อย่างนี้อยู่
โอ้สามส่วนเขินโพด
ขืน
เขินนั่นแหละ
เนี่ยถ้าสามชั่วเลยน้ำเพียกก็
โอ้ออกมาทีเนาะ
เออมันน้ำไม้ชั่วนึง
แม่นแหละเพราะว่าซีนัวเฮายาวขนาดนี้นี่
เออ
แม่นได้ตัดถิ่มเนาะลุง
จะกินบ่จะกินบ่จะ
ฮ่าฮ่า <laughs> ยาวอ่ะยาว
ยาวแล้วออกมาพี่ แต่มันมันได้
จักแมตรนี่ห้าเมตรบ่หกเมตรบ่
มันได้แต่สี่เมตรนี่ ตัวนี้นะ
ห้าเมตรเนาะ
ห้อง
บ่ซียวนอยู่ความยาวของซียวน
เออเออเออ ห้าเมตร
ยาวขนาดนี้
ถึงห้าเมตร
เพราะว่าเพิ่นจากมุงเต็มแผ่นเลยเนาะบ่ต้องตัดมันเนาะกระเบื้องเนาะ
เออบ่ตัดพอดีเต็มสี่แถวสี่เลียน
เต็ม แม่นละเต็มแผ่นไปเลย
สี่เลียนกระเบื้อง
หนึ่งสองสามสี่
คันว่า พอเพิ่นยังอยากเทกันเปื้อนอีกอยู่ที่เพิ่นเอามุงเลยมาเลยเพิ่นหัว
อ๋อ ตอนโดนไปอาจสิได้เทเนาะตอนนี้เนาะ
เออ
ได้เทเด้อพี่น้อง ขัดบ่ค้าน้องลุงก็สิอยู่หลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ยสิอยู่ซอยบ่แพ้หลายมื้ออยู่ กะน้องลุง ตอนนี้ก็ <laughs> เพิ่นก็มาแต่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อตาอด ทักทาย เอฟ ซี แน่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นก็หากะมาเลย
โอ้หลังใหญ่อยู่
หลังใหญ่อยู่เนาะ
บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้ซ่านบ่หรือหยังก็ออกมา
เกยเออก็สิแม่นทางบ่บ่แม่นดอกหวังหวังแต่งอยู่แต่งกินเป็นเสร็จอยู่หลุมคันซ่านมันต้อง มันต้องลดลงได้จากแป้น
แม่นบ่
อืมบ่อนนั่งลิ้น
ใช่เห็นแต่ไม้นะเฮ้ย
อืม
เป็นวงกว้าง
ก็เป็นบักพริกเป็นตากแห้งไว้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ปุ๊บเป๊ะสบายดีโอ้ลมแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นยังทางน่ะหึขี้เหงื่อเข้าตาบ่ขี้เหงื่อเข้าตากินออกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นได้ใครนั่นล่ะบ่
โดย
สบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดีจ้า เอฟ ซี
<laughs> พี่น้องเด้อสบายดีปะลุงเนาะลูกเป็นกระนังอยู่เด้อลมดีดีเนาะมากมาเนาะสบายทักทาย เอฟ ซี นะ
สบายดีนะสบายดีพี่น้องเอ้ยลงมาเฮ็ดงานซอยบ่าวแฟน
<laughs> เห็นไหม ร้านน้อยเพิ่นก็อยู่นำ
ขึ้นเอาแฟนมาเจ้าก็ขึ้นตอกเลยว่าเฮ้ย
เกลือไข่ๆเรื่อยก่อนบ่ยากดอก ข่าวเฮาหมู่เลยเนาะบ่ได้กบเนาะข่าวเนาะ
บ่บ่ได้กบแล้วข่าวมันกบกบแต่แป้งพื้นกับเส้น
อืม แม่นล่ะ
ปูเป้ตัวกวนมานี่ลูก
อืม
แม่งมือกบของกูเองซ้อนมาอยู่นี่
มือกบ <laughs> ดีแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า
ฝากช่องบ่าวแพนสาวนกเด้อพี่น้องเด้อ
เราเบิ่งตอนคลิปอันตอนเห็ดอยู่เนาะ
บ่แพนสาวนุกบ่แพนคนขยันนำนะจ๊ะพี่น้อง
แม่นลุงนภาพอเจอเลี้ยงน้องลุงคนน่ารัก <laughs> บ๊ายบายพี่น้องลาพี่น้องนะแม่จีดพอแอเด้อเด้อพี่น้อง
น้องลุงคนน่ารัก อย่าคิดบ่